ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นแบบคนจีน หยุดทำ 12 สิ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 หยุดคิดว่าตัวเองยังมีเวลา อย่าหลอกตัวเองนะคะว่าชีวิตมันยาว เพราะมันไม่ได้ยาวอย่างที่คิด ถ้าคุณยังปลอบใจตัวเองว่ายังมีวันพรุ่งนี้เสมอ ยังไม่ต้องรีบ ยังพอมีเวลา นั่นคือคำโกหกที่ฟังดูปลอดภัย แต่มันกัดกินชีวิตของคุณอย่างเงียบๆ มีคนจำนวนมากนะคะที่พลาดโอกาสดีๆ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่ง แต่เป็นเพราะว่าเขาผัดวันประกันพรุ่ง เขายืดเวลาออกไป เขายกเลิกความฝันด้วยคำว่าเดี๋ยวก่อน และสุดท้ายก็ไม่มีวันได้เริ่มจริง ปรัชญาคนจีนสอนชัดเจนนะคะว่า เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุด แต่คนส่วนใหญ่กลับใช้มันอย่างสิ้นเปลืองราวกับว่ามันไม่มีวันหมด คนจีนที่เขาประสบความสำเร็จไม่เคยมองเวลาว่าเป็นของเหลือ พวกเขาให้เกียรติทุกวินาที เห็นคุณค่าทุกชั่วโมง และก็ทำทุกวันให้คุ้มค่า ราวกับว่ามันคือวันสุดท้ายของชีวิต เขาไม่เคยใช้คำว่าไว้ทีหลัง เพราะเขารู้นะคะว่าชีวิตไม่มีทีหลัง มีแค่ตอนนี้กับโอกาสที่ถ้าพลาดไปแล้วอาจจะไม่ได้มีวันหวนกลับมาอีกก็ได้ ถ้าคุณยังรอให้พร้อมก่อน รอให้เก่งก่อน รอให้มีเงินก่อน ชีวิตของคุณก็จะวนอยู่กับการรอไปตลอดกาลนะคะ และเมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณมองย้อนกลับมา คุณก็จะรู้สึกเสียใจอย่างเจ็บปวด เพราะสิ่งที่คุณเสียไม่ใช่เวลา แต่มันคือโอกาสที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ทั้งชีวิต จงหยุดคิดว่าตัวเองยังมีเวลา แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตเหมือนกับคนที่ไม่มีเวลาหลงเหลืออยู่เลยนะคะ เพราะคนที่สำเร็จจริง เขาไม่ได้เริ่มก่อน เขาแค่ไม่เคยหยุดเดิน ไม่เคยผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ไม่เคยรอใครทั้งนั้นค่ะ ข้อที่ 2 หยุดบ่น หยุดโทษคนอื่น การบ่นไม่เคยแก้ปัญหาได้ มีแต่ทำให้คุณจมลึกลงไปในปัญหานั้นยิ่งกว่าเดิม คนที่มัวแต่บ่นคือคนที่ยกมือยอมแพ้ให้กับชีวิตโดยไม่รู้ตัว ยิ่งคุณบ่นเก่งเท่าไหร่ คุณยิ่งควบคุมชีวิตตัวเองได้น้อยลงเท่านั้น และยิ่งคุณโทษโชคชะตา โทษคนอื่น โทษโลก โทษทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากตัวเอง คุณก็ยิ่งเดินห่างจากความสำเร็จไปทุกวันนะคะ คนจีนที่เขาสร้างตัวจากศูนย์ เขาไม่เคยนั่งพูดว่ารัฐบาลไม่ช่วย เจ้านายไม่เข้าใจ หรือว่าโชคไม่เข้าข้าง เขาจะไม่เสียเวลาโทษฟ้าโทษดิน แต่เขาเอาเวลานั้นมาสร้างทางของตัวเขาเองแทน เพราะเขาเชื่อนะคะว่าชีวิตของเขาจะดีหรือว่าพังไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร นอกจากตัวเขาเอง ถ้าปัญหาอยู่ตรงหน้า เขาก็จะถามตัวเองว่าฉันต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อข้ามมันไปให้ได้ ทุกคำบ่นที่คุณพูดออกมามันคือพลังงานที่คุณควรเอาไปใช้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แต่คุณกลับปล่อยให้มันระเหยหายไปในอากาศ ทุกครั้งที่คุณโทษคนอื่น มันคือการยอมรับว่าคุณไม่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ แล้วคุณจะเรียกตัวเองว่าผู้ใหญ่ได้ยังไงคะ ถ้าคุณยังเอาความล้มเหลวของตัวเอง ไปวางไว้บนไหล่ของคนอื่น หยุดบ่นค่ะ แล้วเริ่มลงมือ หยุดโทษคนอื่น แล้วเริ่มรับผิดชอบตัวเอง เพราะคนที่ประสบความสำเร็จแบบคนจีนไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่เงียบที่สุดในห้อง แล้วก็ใช้ความเงียบนั้น ปั้นชีวิตตัวเองใหม่จากศูนย์ จนใครก็ลบเขาออกจากวงการไม่ได้อีกเลย ข้อ 3 หยุดเสพความสะดวกสบาย ความสำเร็จไม่เคยเกิดจากความสบายนะคะ มันเกิดจากความอดทนที่ยาวนาน มันเกิดจากความเจ็บปวดและก็ความเหนื่อยล้าเกินกว่าที่ใครจะเห็น คนจีนที่เขาสร้างตัวจากศูนย์ เขาไม่ได้เลือกเส้นทางง่ายๆ เขาเลือกเส้นทางที่คนอื่นเมิน เพราะเขารู้นะคะว่าไม่มีถนนสายไหนที่ปูด้วยพรมแดง แล้วจะพาไปถึงจุดสูงสุดได้จริง เขายอมตื่นเช้ากว่าใคร และเขาก็ยอมนอนทีหลังคนอื่น เขายอมอดในวันที่คนอื่นอิ่ม เพื่อที่จะอิ่มในวันที่คนอื่นหมดแรง คนที่อยากจะสำเร็จเร็ว แต่ยังอยากมีเวลาพักผ่อนทุกวัน ยังอยากจะเล่นทุกเย็น ยังอยากจะนอนให้อิ่มเต็ม10 ชั่วโมง นั่นคือฝันกลางวันค่ะ เพราะไม่มีใครได้ทุกอย่างพร้อมกัน ถ้าคุณยังเสพติดความสะดวกสบาย ยังกลัวที่จะเหนื่อย กลัวที่จะเจ็บ กลัวที่จะลำบาก ชีวิตของคุณมันก็จะได้แค่พออยู่รอดได้ไปวันๆ แต่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความสบายในวันนี้อาจจะเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะคุณไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้ฝึกใจ ไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อให้ชีวิต คนจีนที่เขาสำเร็จค่ะ เขาไม่ได้มองความสบายว่าเป็นรางวัล เขามองว่ามันคือกับดัก เขารู้ว่าถ้าทำตามใจตัวเองมากเกินไป เขาจะไม่มีแรงต้านทานโลกความจริงในวันที่มันโหดร้ายมากกว่าเดิม ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแบบเขา คุณก็จะต้องยอมแลกค่ะ จะต้องยอมเสียความสบายบางอย่างในวันนี้ เพื่อให้ได้บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าในวันข้างหน้า เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ความฝันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ คุณเหนื่อยกับมันมากพอ ไม่ใช่เมื่อคุณนั่งรอให้มันมาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน ในวันที่คุณยังนอนอยู่บนโซฟาอย่างสุขสบาย ข้อที่ 4 หยุดสนใจคำพูดของคนที่ไม่ได้จ่ายเงินให้คุณ ทุกครั้งที่คุณหยุดลงกลางทาง เพราะคำพูดของใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า คุณกำลังยกพวงมาลัยชีวิตให้คนที่ไม่เคยช่วยคุณขับแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ไร้สาระ คำพูดเสียแทง คำเปรียบเทียบที่ไม่มีวันแฟร์ ล้วนมาจากปากของคนที่ไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่าคุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง อย่าให้คำพูดจากคนที่ไม่มีส่วนรับผิดชอบกับชีวิตคุณ มามีอิทธิพลมากกว่าความฝันที่คุณกำลังพยายามสร้าง คนจีนที่เขาสำเร็จเร็วนะคะ เขาไม่ได้หูหนวก แต่เขารู้จักเลือกว่าจะฟังใคร เขาไม่เสียเวลาตอบโต้คำดูถูก เขาไม่หยุดเดินเพียงเพราะว่าเสียงนินทาดัง เขาไม่ใช่คนที่ใจแข็ง แต่เขารู้ว่าถ้าจะต้องหยุดทุกครั้งที่มีใครพูดไม่ดี ชีวิตของเขาก็คงไม่ไปไหน เขาจึงเลือกใช้พลังทั้งหมดที่มีไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ นั่นก็คือตัวเขาเอง คนที่พูดมากที่สุดมักจะทำได้น้อยที่สุดเสมอนะคะ และคนที่เอาแต่ตัดสินคนอื่น คือคนที่ยังจัดการชีวิตของตัวเองไม่สำเร็จ จงอย่าให้เสียงของคนเหล่านั้นดังไปกว่าความตั้งใจของคุณ เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ คนที่จ่ายเงินให้คุณ คนที่อยู่เคียงข้างคุณในวันที่คุณล้ม และคนที่เดินร่วมเส้นทางกับคุณจริงๆ จะไม่ใช่พวกปากดี แต่เป็นคนที่เงียบแล้วลงมือ จงจำไว้นะคะ ชีวิตของคุณไม่มีเวลาพอที่จะฟังทุกเสียงบนโลกใบนี้ แต่คุณมีเวลามากพอที่จะสร้างเสียงของตัวเองให้ดังขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง คนที่เคยดูถูกคุณจะเงียบ และก็หายไปจากเส้นทางที่คุณเดินอยู่ เพราะพวกเขาไม่สามารถตามคุณทันทีได้อีกแล้วค่ะ ข้อ 5 หยุดคิดแบบเดิมซ้ำๆ แล้วคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ ไม่มีอะไรที่ทำร้ายชีวิตได้รุนแรงเท่ากับวิธีคิดที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะต่อให้คุณมีทรัพยากรมากแค่ไหน ถ้าความคิดของคุณยังยึดติดกับกรอบเดิมๆ มองโลกแบบแคบๆ มองทุกอย่างว่ายาก มองความเสี่ยงเป็นศัตรู มองความสำเร็จเป็นเรื่องของโชค ทุกสิ่งที่คุณทำมันก็จะวนกลับไปอยู่ที่จุดเดิมเสมอค่ะ เหมือนกับคนที่พายเรืออยู่ในอ่าง ใช้แรงจนหมดแต่ก็ไม่เคยไปถึงฝั่ง ความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันเป็นผลลัพธ์จากวิธีคิดล้วนๆเลยนะคะ คนจีนที่เขาสร้างตัวจากศูนย์ เขาไม่กลัวความคิดใหม่ เขาไม่ได้ปิดประตูใส่มุมมองของคนอื่น เขาเรียนรู้ไว ปรับตัวไว แล้วก็ไม่เคยหยุดตั้งคำถามกับความเชื่อของตัวเอง เขาไม่ยึดติดกับวิธีเดิมเพียงเพราะว่ามันเคยใช้ได้ผล เพราะเขารู้นะคะว่าโลกเปลี่ยนทุกวัน และคนที่ไม่ปรับเปลี่ยนก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว คนที่คิดได้แค่ทางเดียวคือคนที่เดินทางไม่ไกล เพราะเขาจะติดอยู่กับความเคยชิน ติดอยู่กับความกลัว และก็ติดอยู่กับตัวตนที่เขาไม่กล้าปรับปรุง อยากจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็ต้องกล้าเปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะคะ อยากจะก้าวหน้าคุณก็ต้องเปิดใจให้กว้างกว่าเมื่อวาน ถ้าอยากจะสำเร็จแบบคนจีน คุณก็ต้องคิดให้ไวกว่าอุปสรรคที่กำลังจะเข้ามา อย่าหวังผลลัพธ์แบบใหม่ในขณะที่ยังใช้วิธีคิดแบบเก่า เพราะนั่นคือกับดักที่ทำให้คนเก่งหลายคนไม่ไปไหนสักทีนะคะ ชีวิตมันไม่ใช่เรื่องของว่าใครเร็วที่สุด แต่มันคือใครที่กล้าคิดใหม่และก็ลงมือใหม่ โดยที่ไม่กลัวว่าจะต้องเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็ตาม เพราะคนที่กล้าเปลี่ยนความคิดคือคนเดียวกันกับคนที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองได้ค่ะ ข้อที่ 6 หยุดใช้ชีวิตแบบไม่ได้มีเป้าหมาย ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายต่อให้คุณขยันแค่ไหนก็ไม่มีวันไปถึงไหนได้นะคะ มันเหมือนกับเรือที่ไม่มีหางเสือ ต่อให้พายแรงแค่ไหน ทุ่มเทแค่ไหน สุดท้ายก็วนอยู่ที่เดิม ยิ่งเหนื่อยยิ่งท้อ เพราะไม่รู้ว่ากำลังจะพาตัวเองไปทางไหน คนจำนวนมากล้มเลิกความฝันไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้มีศักยภาพ แต่เป็นเพราะว่าไม่รู้จะเดินไปทางไหน ไม่รู้ว่ากำลังทำเพื่ออะไร และก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะพอ คนจีนที่เขารวยจริง เขาไม่ได้เดินไปวันๆ แต่เขาเดินไปตามเป้าหมายที่ชัดเจน เขาตื่นขึ้นมาในทุกเช้าพร้อมกับคำถามที่ว่า วันนี้จะเข้าใกล้เป้าหมายอีกกี่ก้าว และเขาก็ไม่ปล่อยให้วันนั้นผ่านไปเปล่าๆ เขารู้นะคะว่าต่อให้วันนี้เหนื่อยล้า ต่อให้ไม่มีแรงเหลือ แต่ถ้าเกิดว่าเขายังขยับไปข้างหน้าแม้แค่หนึ่งก้าว มันก็ยังมีค่ามากกว่ายืนนิ่งแล้วก็อธิบายให้คนอื่นเข้าใจว่ายังไม่พร้อม จำไว้นะคะว่าเป้าหมายไม่ได้มีไว้แค่ให้รู้สึกดี มันมีไว้ให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรในแต่ละวันบ้าง เป้าหมายไม่ได้มีไว้แค่ในสมุดโน้ตเท่านั้น แต่มันจะต้องอยู่ในหัวใจแล้วก็ขับเคลื่อนคุณให้ทำในสิ่งที่คนทั่วไปไม่กล้าทำ ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบล่องลอยไปมาทำไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้มีทิศทาง คุณก็จะถูกกระแสชีวิตพัดพาไปในที่ที่คุณก็ไม่ได้เลือก แล้ววันหนึ่ง คุณก็จะตื่นขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า ที่ผ่านมาฉันใช้ชีวิตเพื่อตัวเองจริงๆหรือเปล่า หยุดใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายได้แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองให้มากขึ้นว่า วันนี้ฉันทำอะไรเพื่อเป้าหมายของฉันไปแล้วบ้าง เพราะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหน ทุกเส้นทางก็พาไปไม่ถึงอยู่ดีนะคะ และความเหนื่อยทั้งหมดที่คุณทุ่มเทมันก็จะสูญเปล่าอย่างน่าเสียดายที่สุดค่ะ ข้อที่ 7 หยุดใช้ปากแทนมือได้แล้วนะคะ คำพูดที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยมีค่าถ้าเกิดว่าไม่มีการลงมือทำ คนจำนวนมากชอบประกาศให้โลกรู้ว่าเขาจะทำอะไร จะเริ่มเมื่อไหร่ จะเปลี่ยนชีวิตยังไง แต่สุดท้ายก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะมัวแต่ใช้ปากสร้างฝัน แทนที่จะใช้มือสร้างความจริง คนที่พูดมากเกินไปมักจะหลงไหลในภาพลวงตาของคำพูดตัวเอง จนลืมไปว่าโลกไม่ได้จดจำคำสัญญา แต่จดจำผลงานที่จับต้องได้ต่างหาก คนจีนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้พูดเก่งแต่เขาทำเก่ง เขาไม่ต้องบอกหรอกว่าเขาจะเปลี่ยนอะไร แต่เขาทำให้เห็นจนคนอื่นเงียบ เขาไม่ได้เสียเวลาประกาศความฝัน แต่เขาเอาพลังทั้งหมดไปลงมือทำ เพราะเขารู้นะคะว่าผลลัพธ์ไม่เคยโกหก และความสำเร็จไม่เคยถามว่าคุณตั้งใจแค่ไหน มันดูแค่ว่าคุณทำจริงหรือเปล่า หลายคนชอบบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะทำ เดี๋ยววันหนึ่งจะเริ่ม เดี๋ยววันหนึ่งจะเปลี่ยนชีวิตให้ได้ แต่พอเวลาผ่านไป คำว่าวันหนึ่งนั้นกลับไม่เคยมาถึงเลย เพราะพวกเขามัวแต่พูดซ้ำไปซ้ำมาจนเชื่อว่าตัวเองกำลังทำอะไรสักอย่าง ทั้งที่ความจริงแล้วคือพวกเขาแค่ยืนอยู่ที่เดิม แล้วก็พูดกับตัวเองให้รู้สึกดีขึ้นเฉยๆเท่านั้น จงหยุดใช้ปากแทนมือได้แล้วนะคะ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จแบบคนจีน คุณจะต้องเลิกพูดก่อน แล้วก็ลงมือทำได้แล้วนะคะ เพราะคนที่ลงมือก่อนแม้ว่าจะยังไม่ได้เก่ง เขาก็จะไปได้ไกลกว่าคนที่พูดเก่ง แต่ก็ไม่ได้เริ่ม และโลกนี้จะไม่มีใครจำได้ว่าคุณเคยพูดอะไร มีแต่จะจดจำว่าคุณเคยทำอะไรไว้ต่างหาก ข้อที่ 8 หยุดคิดว่าจะต้องรอให้มีทุนก่อน คนส่วนใหญ่ไม่ได้พังเพราะว่าไม่มีทุน แต่พังเพราะว่าหลอกตัวเองว่าจะต้องมีทุนก่อนถึงจะเริ่มได้ ความคิดแบบนี้คือยาพิษที่ฆ่าความฝันอย่างช้าๆ และก็แนบเนียน มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องรอ รอวันนั้น รอโอกาส รอเงินก่อน รอเงื่อนไขให้มัน perfect ก่อน จนสุดท้ายชีวิตของคุณก็กลายเป็นนักรอมืออาชีพ ที่ไม่เคยได้เริ่มต้นอะไรจริงจังเลยแม้แต่อย่างเดียว คนจีนจำนวนมากนะคะ เขาเริ่มจากศูนย์ บางคนติดลบด้วยซ้ำ บางคนมีเพียงแค่2มือกับ1ความฝัน แต่เขาก็ไม่เคยเอาคำว่าไม่มีเงินมาเป็นข้ออ้าง เขาใช้แรง ใช้ความคิด ใช้ความสัมพันธ์ ใช้เวลา และก็ใช้ความอดทน เขาใช้ทุกอย่างที่มีแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุด เขาไม่ได้รอให้มีทุน แต่เขาเริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุดที่พอจะทำได้ แล้วก็ ค่อยๆขยายมันออกไปในทุกวัน เพราะเขารู้นะคะว่าความสำเร็จไม่ได้ถามว่าคุณมีเท่าไหร่ แต่มันถามว่าคุณกล้าหรือเปล่า ถ้าคุณยังคิดว่าจะต้องมีเงินก่อนถึงจะเริ่มได้ คุณก็จะไม่มีวันได้เริ่มเลย เพราะต่อให้คุณมีเงินวันนี้มันก็จะมีข้ออ้างใหม่ขึ้นมาอีกอยู่ดี บางคนมีเงินแต่ก็ไม่มีใจ บางคนมีทุนแต่ก็ไม่กล้า บางคนมีพร้อมทุกอย่างแต่ก็ไม่ยอมลงมือ เพราะเขาถูกขังอยู่ในกรอบความคิดของความกลัวและก็ความเคยชิน อยากจะบอกว่าทุนที่แท้จริงไม่ใช่เงินนะคะ ทุนที่แท้จริงคือความกล้า กล้าที่จะเริ่มแม้ว่ายังไม่มีอะไร กล้าที่จะล้มแม้ยังไม่รู้ว่าจะลุกยังไง กล้าที่จะลุยไปยังที่ที่ยังใจสั่น ถ้าคุณมีสิ่งนี้นะคะ ต่อให้เริ่มจากศูนย์ คุณก็ไปได้ไกลกว่าใครหลายคนที่มีทุกอย่าง แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรเลย จงอย่ารอให้มีทุนแล้วค่อยเริ่ม จงเริ่มด้วยใจแล้วก็หาทุนระหว่างทาง เพราะคนที่เริ่มก่อนมักจะถึงก่อนเสมอค่ะ และบางครั้งเส้นชัยก็ไม่ใช่ของคนที่มีพร้อมที่สุด แต่มักจะเป็นของคนที่ไม่เคยรออะไรเลยต่างหากค่ะ ข้อที่ 9 หยุดเสพติดการได้รับการยอมรับนะคะ การยอมรับจากคนอื่นฟังดูเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าคุณเสพติดมัน คุณกำลังสร้างคุกที่ขังชีวิตของตัวเองโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่คุณทำอะไรเพื่อให้คนอื่นพอใจ คุณก็จะค่อยๆสูญเสียตัวตนของตัวเองไปทีละนิดนะคะ เสียงปรบมืออาจจะฟังดูไพเราะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ชีวิตของคุณก็จะไม่มีทางมั่นคง เพราะมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนอื่นนั่นเอง คนจีนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่เคยรอให้ใครชม เขาไม่เคยรอให้ใครเชียร์ และก็ไม่เคยสนใจว่าใครจะหัวเราะเยาะ เขารู้นะคะว่าการยอมรับเป็นของแถม ไม่ใช่ของจำเป็น เขาเดินของเขาเงียบๆ ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ สร้างผลงานโดยที่ไม่ต้องตะโกนให้ใครฟัง เขาเข้าใจว่าคำชมคือเสียงที่ผันแปร แต่ผลลัพธ์คือสิ่งที่มีอยู่จริง ถ้าคุณใช้ชีวิตเพื่อให้ใครสักคนยอมรับ คุณกำลังยอมให้สายตาของคนอื่น ควบคุมทิศทางของชีวิตคุณ และเมื่อใดก็ตามที่คุณเจอคำตำหนิแค่เพียงครั้งเดียว มันก็จะพังทุกความมั่นใจที่คุณสะสมมา คนที่ติดกับดักของการยอมรับจะไม่มีวันกล้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะเขากลัวเสียงวิจารณ์มากกว่าความฝันของตัวเอง อย่าให้ความคิดของคนอื่นมากำหนดเส้นทางที่คุณควรเดินนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ยอมรับคุณอย่างแท้จริง คือคนที่เห็นคุณในวันที่ไม่มีใครปรบมือให้ ไม่ใช่คนที่แค่ตบมือให้คุณชั่วคราว แล้วก็หันไปหัวเราะลับหลัง การยอมรับที่มั่นคงที่สุดคือจะต้องเริ่มจากการยอมรับตัวเองให้ได้ก่อน จงทำในสิ่งที่คุณเชื่อ แม้ว่าจะไม่มีใครเข้าใจ จงเดินไปทางที่คุณเลือก แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นค่า เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ คนที่อยู่กับคุณไปจนถึงปลายทาง ไม่ใช่เสียงปรบมือ แต่คือจิตใจของคุณเองค่ะ ที่จะบอกว่าคุณได้ใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการจริงๆ หรือว่าแค่ใช้ชีวิตตามที่คนอื่นอยากให้คุณเป็น ข้อที่ 10 หยุดใช้เหตุผลในการไม่ทำ เหตุผลบางอย่างอาจจะฟังดูดีนะคะ แต่จริงๆแล้วมันคือข้ออ้างที่ห่อหุ้มด้วยความกลัวและก็ความขี้เกียจ หลายคนล้มเหลวไม่ใช่เพราะว่าขาดความสามารถ แต่เพราะว่าเขาใช้เหตุผลเก่งมากเกินไป เก่งจนสามารถอธิบายได้หมดว่าทำไมถึงยังไม่เริ่ม ทำไมถึงไม่กล้าทำ ทำไมถึงจะต้องรออีกนิดนึง ทั้งๆที่ในใจลึกๆเขารู้ดีนะคะว่าเขาแค่กลัว กลัวความผิดพลาด กลัวล้มเหลว กลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจ และกลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอ คนจีนที่เขาสำเร็จเร็วค่ะ เขาไม่ได้มีชีวิตที่ไร้ข้อจำกัด แต่เขาไม่เคยเอาข้อจำกัดเหล่านั้นมาเป็นข้ออ้าง เขาไม่ได้รอให้พร้อม เพราะเขารู้นะคะว่า วันที่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง เขาไม่เชื่อในเงื่อนไขที่ perfect เขาเชื่อในใจที่กล้าลุยแม้ว่าทุกอย่างจะยังไม่ชัด เขาไม่หลอกตัวเองด้วยเหตุผลต่างๆ แต่เขามองแค่ผลลัพธ์ ถ้าไม่ทำแล้วชีวิตก็จะเหมือนเดิม เขาก็จะทำทันที ไม่รอให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องรอให้ใครอนุมัติ การใช้เหตุผลเพื่อหยุดตัวเองไม่ใช่เรื่องฉลาด แต่มันคือการซ่อนตัวจากความเป็นจริงอย่างแนบเนียน คนที่สำเร็จจริงคือคนที่กล้าแม้ว่าตัวเองยังไม่พร้อม กล้าก้าวแม้ว่าจะยังไม่รู้เส้นทางทั้งหมด เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จไม่เคยรอคนที่คิดช้า มันเป็นของคนที่ลงมือก่อนเสมอค่ะ จงอย่าให้เหตุผลอันสวยหรูมาหลอกคุณอีกต่อไปนะคะ ถามตัวเองให้ชัดว่าถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณควรจะหยุดอยู่กับที่อีกแล้วค่ะ เพราะความสำเร็จไม่ได้ต้องการเงื่อนไขมากมาย แต่มันต้องการหัวใจที่ไม่ยอมถอยต่างหาก ข้อ 11 หยุดอยู่ในกลุ่มที่ไม่โต พลังชีวิตของคุณไม่ได้หมดไปเพราะว่างานหนักนะคะ แต่มันหมดไปเพราะว่าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่ดึงคุณให้ต่ำลงทุกวัน คนที่ไม่ฝัน คนที่ไม่พัฒนา คนที่บ่นทุกเช้า หัวเราะเรื่องไร้สาระทุกเย็น แล้วก็ใช้เวลาแต่ละวันเพื่อหนีความจริงมากกว่าที่จะเผชิญหน้ากับมัน คนแบบนี้ไม่ใช่แค่ชะลอความสำเร็จของคุณ แต่เขาค่อยๆเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นแบบเขาโดยที่คุณไม่ทันสังเกตเลยด้วยซ้ำ คนจีนที่ร่ำรวยส่วนใหญ่เขาให้ค่ากับวงสนทนามากพอๆกับความรู้ เพราะเขารู้นะคะว่าเพื่อนร่วมทางนั้นสำคัญไม่แพ้กับเส้นทางที่เลือกเดิน เขาไม่ฝืนอยู่ในวงที่ไม่มีพลัง เขาไม่เสพคำพูดลบๆซ้ำๆ เขาไม่ยอมให้อารมณ์หรือว่าความคิดของคนที่ไม่คิดที่จะเติบโตมามีอิทธิพลต่อเส้นทางของเขาแม้แต่นิดเดียว เพราะเขารู้นะคะว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน5คนที่เราอยู่ด้วยมากที่สุด ถ้าคุณยังอยู่ในกลุ่มที่เอาแต่ลากกันให้ช้าลง ถ่วงกันให้เฉื่อยลง ยอมรับกันในความไม่พัฒนา ปลอบใจกันในวันที่ล้มเหลว แล้วก็เรียกสิ่งนั้นว่ามิตรภาพ คุณกำลังฆ่าอนาคตของตัวเองอย่างนุ่มนวลที่สุดในโลกนะคะ ถ้าอยากจะสำเร็จไว คุณจะต้องกล้าตัด กล้าห่าง และก็กล้าเลือกที่จะอยู่กับคนที่คิดใหญ่ ทำจริง แล้วก็มีไฟลุกในตา จงอยู่กับคนที่กล้าฝันแล้วก็ลงมือ อยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแค่เก่งมันไม่พอ แต่จะต้องดีขึ้นไปอีก อยู่กับคนที่พูดถึงโอกาส ไม่ใช่พูดถึงแต่ปัญหา และพูดถึงความเป็นไปได้ ไม่ใช่ข้อจำกัด เพราะสังคมที่ดีจะยกระดับวิธีคิดของคุณโดยที่คุณไม่ต้องฝืน และเมื่อวิธีคิดเปลี่ยน ทุกอย่างในชีวิตก็จะเปลี่ยนตามโดยอัตโนมัตินะคะ ดังนั้นหยุดอยู่ในกลุ่มที่ไม่โตแล้วก็กล้าที่จะก้าวออกมาเพื่อเข้าไปอยู่ในสังคมที่เติบโตขึ้นทุกวัน เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ คนที่คุณอยู่ด้วยจะกำหนดว่าคุณจะเป็นแค่ใครบางคน หรือว่าจะเป็นคนที่โลกจะต้องจำ และสุดท้ายข้อ 12 นะคะ หยุดกลัวว่าเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไป ไม่มีใครสำเร็จได้โดยไม่เหนื่อยหรอกค่ะ และความสำเร็จที่แท้จริงไม่เคยซ่อนอยู่ในความสบาย แต่มันซ่อนอยู่ในความเหนื่อยล้า ความเจ็บปวด และก็ความอดทนที่คุณยอมเดินผ่านมันไป คนจีนที่เขาปั้นชีวิตจากศูนย์ เขาไม่ได้เหนื่อยน้อยกว่าคนอื่น แต่เขายอมเหนื่อยมากกว่าคนทั่วไป ยอมแบกมากกว่า ยอมเจ็บมากกว่า เพราะเขาเชื่อนะคะว่าเหนื่อยตอนนี้ดีกว่าทรมานไปทั้งชีวิต ถ้าคุณกลัวเหนื่อย คุณก็จะเลือกทางที่ง่าย และทางที่ง่าย มักจะไม่เคยพาคุณไปได้ไกล มันแค่พาคุณให้หลบเลี่ยงสิ่งที่ยาก แล้วก็วนอยู่กับจุดที่คุณไม่ต้องใช้แรงมาก แต่ก็ไม่มีวันได้ผลลัพธ์ที่คุณฝันไว้ คนจำนวนมากนะคะ อยากจะมีชีวิตที่ภาคภูมิใจ แต่ก็ไม่กล้าที่จะยอมเหนื่อย ไม่กล้าที่จะยอมล้ม ไม่กล้าที่จะยอมแลก แล้วก็มานั่งเสียใจภายหลังว่าทำไมชีวิตยังอยู่ที่เดิม ความเหนื่อยมันน่ากลัวเฉพาะในหัวของคุณเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกล้าลงมือทำจริงๆ คุณจะรู้ว่าเราเหนื่อยได้มากกว่าที่คิด และทุกความเหนื่อยที่ยอมรับได้ มันก็จะกลายเป็นกล้ามเนื้อชีวิตที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ คนจีนที่สำเร็จเขาไม่ได้เกิดมาแข็งแกร่งมากกว่า แต่เขาเลือกที่จะไม่กลัวเหนื่อย เขาเลือกที่จะอดทน และเขาก็เลือกที่จะเดินต่อแม้ว่าในวันที่ไม่มีแรงเหลือก็ตาม ฉะนั้นนะคะ จงหยุดกลัวว่าเดี๋ยวจะเหนื่อย แล้วก็เปลี่ยนความคิดใหม่ว่า ทุกครั้งที่เหนื่อย คุณกำลังเข้าใกล้สิ่งที่คนอื่นไม่มีวันได้ ถ้าคุณยอมลุยในวันนี้ ต่อให้คุณล้ม คุณก็ยังไปได้ไกลกว่าคนที่ไม่เคยเริ่ม เพราะเขากลัวความเหนื่อยที่ยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ สุดท้ายแล้วนะคะ ความเหนื่อยคือของขวัญที่คนสำเร็จได้รับก่อนความภาคภูมิใจ คนที่กล้ารับมันจึงเป็นคนเดียวกับคนที่ยิ้มได้ในวันที่ชีวิตเปลี่ยนไปแล้วอย่างสมศักดิ์ศรีนั่นเองค่ะ จำไว้นะคะว่าความสำเร็จไม่เคยหล่นมาจากฟ้า มันมาจากความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่คุณกล้าทำในแต่ละวัน คนจีนเขาไม่ได้เหนือกว่าคนอื่น แต่เขามีวินัย เขาไม่ได้มีข้ออ้าง เขาไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และที่สำคัญนะคะ เขาไม่หยุดพัฒนาตัวเองแม้ว่าจะสำเร็จไปแล้วก็ตาม ฉะนั้นจงหยุด 12 สิ่งที่พูดมานี้ให้ได้ แล้วคุณจะเริ่มเข้าใจว่าความสำเร็จมันไม่ต้องใช้ดวง แต่มันใช้วิธีคิดแบบคนที่ไม่ยอมแพ้ต่างหากนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงทุกวัน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ